อยากลองแบบช็อต
เอากี่ช็อตคะ
เอาลองมาช็อตหนึ่งก่อนก็ได้ <laughs> แล้วก็จะเพิ่ม
เล็กแต่มันก็เล็กไม่มากหรอก
เดี๋ยวนุชจะลองก่อนเดี๋ยวค่อยถ้านุชชอบเดี๋ยวนุชสั่งเพิ่ม ขอบคุณค่ะ โอ้โห โอ้โหน้องนิ่งยัง Look spicy
For the squid, yeah.
เอา ครั้งแรกของการกินหมึกช็อตค่ะทุกคน มาจะมาลองซิมกันเบิ่งวันนี้ อุ้ยน้องนอกแล้วเด้อจ้าเด้อ น้ำจิ้มแซ่บ น้ำจิ้มอร่อยมาก <laughs> ไข่ด้วยจ้ะทุกคนดูสิ หมึกช็อตไข่ หวานมากว่าอะไรทำไมเขากินเอากินเอาชอบอ่ะ อร่อยมากค่ะทุกคน กร่อยมอ อร่อยไปสั่งเพิ่มไปจ้าทุกคน ไปเข้ามาเดี๋ยวน้องเดี๋ยวหนูจะ ขอบคุณค่ะ อู้อันนี้ตัวใหญ่ อันนี้ตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคนไปเลือดสิหายเขาตัดให้เด้ออันนี้ <laughs> กัดก็สิบขาดอุ๊บแป๊บนึง อุ้ยน้องดิ้นน้องดิ้นอุ้ยน้องดิ้น ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวอิง ดูจ้าทุกคน สดมาก ตัดได้ไหมคะ
กัดได้
อันนี้น่าจะกัดไม่ได้ค่ะ
เมื่อกี้กัดได้
กัดได้เมื่อกี้หนักอยู่กว่าจะกัดได้ โอ้ จัดทุกคน อร่อยมากค่ะทุกคน น้ำจิ้มเขาเด็ดอ่ะ ร้านอยู่ไหนคะพัทยา
จอมเทียนซอย16ค่ะ
ร้านอยู่จอมเทียนซอย16นะคะมาชิมกันได้ค่ะอร่อยมากรับรองเด็ดน้ำจิ้มคือเด็ดมากค่ะไม่คาวเลย
อยู่ตลาดเดอะบิ๊กมาร์เก็ต ตลาดเดอะบิ๊กมาร์เก็ต
ที่ตลาดเดอะบิงมาร์เก็ตนะคะ มาชิมกันได้ค่ะทุกคน อร่อยมาก
ของสดเลยนะคะ
อร่อย อืม